สวัสดีครับอยู่กับช่องรถซิ่งตามงบครับผมนี่นะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวนะครับผม เนี่ย อันนี้คืออินเตอร์นะครับผม แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวนะครับผมท่อแทน นี่นะครับ ที่เราเห็นสวยๆนี่นะครับ นี่นะครับ เราจะมาดูกันว่านะครับผมว่าอันนี้ คือเปรียบเทียบระหว่าง ไทเทเนียมแท้กับสแตนเลสนะครับผมนี่นะครับ เราจะมารีวิวให้ดูนะครับว่า เปรียบเทียบกันนะว่าของ มันจะดูต่างกันยังไงนะครับผมนี่นะครับในเจ้าเชฟตาหวานคันนี้นะครับผม คือคันนี้ผมได้ทำการเดิน อินเตอร์มาใหม่แล้วนะครับ ก็คือปกติก็คือ มันจะ ไปทางนี้นะครับแต่ว่านี่คือได้ผ่าคอยดีก็คือ ไอ้ที่ยังใส่หม้อแบตอยู่นะครับนี่นะครับแล้วก็พวกลิ้นผีเสื้อก็ แล้วแขวนไว้ตรงนี้นะยังไม่ได้รีปิดดีนะครับผมถ้ามัน ถอดก็ ไฟมันจะโชว์นะครับ โอเคนี่นะครับ เดี๋ยวผมไม่ดูนะฮะให้เปรียบเทียบกันก่อนนะครับผม เพื่อนๆก็ลองทายกันดูนะครับว่าอันไหน เป็น ไทเทแท้นะครับผมไทเทเนียมแท้นะครับกับสแตนเลสนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะทั้งหมดมันมี3ชิ้นครับในคันนี้นะครับ นี่คือชิ้นที่ผมนับนี่ชิ้นที่1แล้วกันนะครับ ฟังให้ดีนะครับตัวนี้มันจะใหญ่กว่านะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะฮะ รอยเชื่อมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ชิ้นที่2ครับผมฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ชิ้นที่3นะครับผม คือใน3ชิ้นนี้มีอยู่ชิ้นนึงครับผมที่เป็นสแตนเลสนะครับไม่ใช่ไทเทเนียมนะครับผม นี่ให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะฮะคิดในใจกันนะฮะ คอมเมนต์ได้นะครับผมก็ทายกันดูนะฮะ ว่าจะทายถูกหรือเปล่านะครับ ให้ดูสีนะครับผม ทีละอันกันเลยนะครับ อันนี้ตัว กองนะครับผม สีเห็นไหม ดูเงาเงาสวยๆนะฮะ นี่นะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะนี่นะฮะวิธีสังเกตนะครับผม มันก็มีได้หลายวิธีแต่ว่านี่คือเราเช็คเบื้องต้นเลยฮะโดยที่ว่าไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรนะครับผมหลังจากที่เราได้ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องมีอุปกรณ์ที่ว่าจะต้อง ไปใช้เครื่องเจียร์เครื่องอะไรเลยนะฮะ วิธีที่หนึ่งนะครับผมง่ายๆเลยครับ ดูนะครับผม เอาผมให้ดีดก่อนดีกว่าดูฟังเสียงนะครับ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเอาใกล้ๆนะครับ ให้ดีดก่อนนะ เห็นไหมได้ยินไหมฮะ เสียงมันจะออกใสๆนะครับผมนี่นะก็คือ มันไม่ได้เกี่ยวกับพวกที่ว่าอันนี้มาทำให้เสียงเปลี่ยนนะครับผมให้ดีฟังอีกครั้งนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมไม่ลองฟังอันนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่ฮะ เสียงไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ นี่ครับเดี๋ยวดูฟังอันนี้นะครับ <coughs> ได้ยินไหมครับ นี่นะครับผมก็คือเดี๋ยวผมเฉลยเลยแล้วกันนะครับคืออันนี้เป็นไทเทเนียมแท้นะครับผม เสียงมันจะใสนะครับนี่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสเตนเลสครับได้ยินไหมไม่ดังป๊อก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 ไม่ใสนะครับนี่นะ นี่นะฮะ สีผมว่านี่จะดูสวยกว่านี้อีกนะครับนี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับผมอันนี้คือไทเทเนียมแท้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่สังเกตได้ง่ายๆเลยครับผมนี่นะครับดูเดี๋ยวกล้องไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ นี่นะครับดูรอยเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมมันจะสีมันจะออกทองทองเหลืองๆนะครับเห็นไหม ให้เพื่อนๆดูนะ นี่นะฮะ ดูสีนะครับ ดูสีที่รอยเชื่อมนะครับมันจะออกสีเหลืองๆนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูนี่ฮะ นี่นะฮะ นี่นะดูรอยเชื่อมนะครับ กล้องเห็นไหมฮะ นี่สีมันจะขาวเลยนะครับผมถ้าเป็นไทเทเนียมแท้นะครับนี่ดูอันนี้นะฮะ อันนี้คือติดตั้งมาพร้อมมันนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ออก เหลืองๆนะครับ อันนี้ครับผมขาวใสเลยใช่ไหม คือมันอันนี้ก็คือนานแล้วเหมือนกันนะครับผมแต่สีคือไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับดู เทียบได้ชัดเจนเลยนะครับผมนี่คือวิธีที่สองอะดูรอยเชื่อมนะสีขาวกับสีออกเหลืองๆทองๆนะวิธีหนึ่งก็ฟังจากเสียงนะครับ ไปดูข้างนี้ครับ นี่ครับข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเห็นไหมสีมันจะขาวเลยนะฮะดูรอยเชื่อมนะ นี่นะ ก็คือสองชิ้นนี้ เป็นไทเทเนียมแท้นะครับผมนี่ก็คือสแตนเลสนะครับวิธีสังเกตนะครับผมโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะเพราะว่าทั้งสองชิ้นนี้นะครับผม นี่กับนี่นะ คือ แม่เหล็กดูดไม่ติดอยู่แล้วอันนั้นก็คือเราสามารถใช้แม่เหล็กดูดแต่ผมว่ามัน ก็คือสแตนเลสมันก็ไม่สามารถ ดูดติดอยู่แล้วนะครับ โดยการใช้แม่เหล็กแล้วก็อันนี้ก็ ดูดไม่ติดเช่นกันครับผม นี่ฮะ ก็คือ เผื่อเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเป็นน็อตนะก็ อีกอย่างนะฮะผมก็ไม่แน่มั่นใจนะแต่นี่คือเพราะว่ามันมีความโป่งนะฮะมันก็คือสามารถดีดฟังเสียงได้นะครับ โอเคนี่นะฮะก็ มาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมระหว่างเผื่อท่านใด สงสัยหรือว่าข้องใจอะไรนะครับ สำหรับ ไทเทเนียมแท้แล้วก็สเตนเลสนะครับผม นี่นะครับผม โอเคนะครับผมนี่นะครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับผมรีวิวให้ดูกันเฉยๆนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม นี่ฮะ ก็แบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ